อ่าสวัสดีครับ มาพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด อ่าตัวละครจาก จากจาก Cookie Run นะครับ Cookie Run Kingdom นะครับ เป็นตัวที่ แจกในวันตรุษจีน เพื่อเป็นการฉลองตรุษจีนเรานี่แหละเนาะ ก็คือ คืออะไรคุกกี้เก้าหาง คุกกี้เก้าหาง อ่าไม่ใช่สิ เวลาวาดตัวในคุกกี้รัน ส่วนใหญ่จะเป็นหัวกลมๆนะครับ ฝึกวาดวงกลมไว้เลย ใครที่ชอบ <coughs> ใครที่ชอบวาดตัวละครจากคุกกี้รันเนาะ ทีนี้ต่อมาเนาะเราก็จะวาดลำตัวนะครับ หัวเสร็จแล้วก็ลำตัว แต่จริงๆอ่ะในภาพนี้มันไม่มีลำตัวหรอก แต่ว่าเราจะวาดเอาไว้นะครับ จะได้ไม่งงไม่หลง เสร็จแล้วก็ขาจริงๆมันก็ไม่มีขาอีกนั่นแหละ มันเป็นกระโปรงแต่เราจะวาดเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่หลง อ่าขาข้างนี้งองอมาแบบนี้ เราก็จะวาด วาดให้มันงององอลงมาอย่างนี้ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขาข้างนี้ ก็ยาวออกมาหน่อย เป็นขาที่แบบเหมือนกับเหยียดตรงนะครับ แล้วก็แขน แขนข้างนี้มันจะเหยียดลงมาข้างล่าง แล้วก็หันมือออกข้างนอกแบบนี้ แล้วแขนข้างนี้เป็นข้างที่ถือพัดนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ หน้าก็จะเอียงเอียงนิดนึง เอียงเอียงก้มๆนิดนึงนะครับ ตา วาดตาให้เป็นสระอิ อันนี้ก็เป็น ยังไง อันนี้ก็เป็นสระอิเหมือนกัน แต่ว่า ด้านแหลมอยู่คนละฝั่งกันเนาะ แล้วก็ปาก แล้วก็มีหนวดนะครับ ข้างละสองเส้น คราวนี้ก็วาด พัดเข้าไป ใส่พัดเข้าไป มือมันถือพัด วาดเป็น ก็พัดนั่นแหละเนาะ คล้ายๆสามเหลี่ยม แล้วก็ส่วนหัว ไอ้ผมทรงผมนะครับ มันจะมีจะงอยขึ้นมาด้านบนอันหนึ่ง แล้วก็แบ่งตรงนี้มานิดนึง เสร็จแล้วก็เป็นผม ผมยาวลงมาเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้จะโค้งๆ แล้วก็ปิดมือเลยนะครับ เป็นโค้งๆที่ยาวลงมาปิดมือ ทรงผมมันก็จะเป็นการแทนในส่วนของหางของสุนัขจิ้งจอก ด้วยความที่ยังบำเพ็ญเพียรมาได้ไม่ ไม่สมบูรณ์นะครับ จิ้งจอกเก้าหางของเราจึงเป็นจิ้งจอกเก้าหางที่มีเจ็ดหาง แล้วมันจะเรียกเก้าหางได้ยังไงเนาะ แต่ว่าเขาเรียกเก้าเราก็ต้องเรียกเก้าตามเขา โค้งๆลงมานะครับ แล้วก็บิดปลายข้างหน้า ปึ๊บ <coughs> อ่า ต่อมาเรามาวาดส่วนที่เป็นชุดก่อนดีกว่า ก็จะวาดกระโปรงยาวออกไปนะครับ มันก็จะคลุมในส่วนของเข่านี้เนาะ ก็ปึ๊บออกไป แล้วมันก็จะวกเข้ามาด้านในปึ๊บ แล้วก็จะโค้งลงด้านล่างนิดนึงนะครับ แล้วก็ขึ้นมาคืน แบบนี้ คราวนี้มันก็จะมีหางต่างๆอีกนะครับ ให้มันครบในส่วน ยังไงอะ ให้มันครบที่จะเป็นเจ็ดหางเนาะ บางหางจะโดนบังก็อาจจะมองไม่เห็นนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ชี้ขึ้นข้างบน ปึ๊บ ตวัดอยู่ข้างหลัง ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอันหนึ่ง นิดหน่อย นิดหน่อย ให้เป็นเจ็ด อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้จิ้งจอกเก้าหางมันก็จะมีตาสองชั้นนะครับ ปึ๊บ แก้ไขนิดนึง เส้นมันเริ่มเยอะละ มันจะเริ่มดูยาก ฟึบ แล้วก็หนวดนะครับ หนวด แล้วปากก็จะเป็นสองชั้น เหมือนกัน คราวนี้เรามาลบเส้นที่เราคิดว่าไม่จำเป็นออกนะครับ เวลาตัดเส้นเราจะได้ไม่งง อ้าว คิดว่าไม่จำเป็นแล้ววาดทำไม มันคือโครงสร้าง มันคือโครงสร้าง ถ้าเราไม่วาดโครงสร้างพวกเนี้ย เวลาเราวาดจริงๆมันจะเบี้ยวนะครับ ทีนี้มันจะมีลายดอกไม้ตรงนี้นะครับ เป็นดอกไม้หกแฉก เราก็วาดกลมๆไปก่อน แล้วก็ใส่กลีบดอกไม้ไป ปุ๊บ ปุ๊บ ให้มันอยู่ในขอบเขตกลมๆที่เราวาดไว้นะครับ ขอบเขตโดยประมาณไม่ต้องเป๊ะมาก อ่า ประมาณนี้ เสร็จละคราวนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะมาตัดเส้นกัน ปากกาที่ใช้ตัดเส้นนะครับ ก็จะมีนี่ พิกมา ศูนย์สาม แล้วก็ พิกมา ศูนย์แปด นะครับ เอาจากเส้นรอบนอกก่อนแล้วกันรอบนอกนี่คือเส้นข้างนอกเลยนะครับ ปึ๊บ ป๊าบ ฟับ ค่อยๆตัดเส้นไป ถ้าเราร่างออกมาดีแล้วนะครับ ถ้าเราร่างดินสอออกมาดี เวลาเราตัดเส้น มันจะง่ายมากนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ตัดเส้นไปตามที่เราร่างดินสอเอาไว้นะครับ ดังนั้น ดังนั้น น้องๆนะครับ ไม่ควรขี้เกียจร่างนะครับ ฝึกร่างดินสอเอาไว้ เวลาเราไปทำเป็นงานจริงๆ มันจะ มันจะได้ไม่ยากนะครับ มันจะได้จัดการไม่ลำบากนัก ฟับ ฟับ หน้า หน้า หน้ากลมๆ หน้ากลมๆ ผม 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 เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดใบหน้าทีหลังเนาะ สุดท้ายเลยสำหรับใบหน้า ฟ้าบ ฟับ ฟับ ตัดเส้นที่แขน เห็นมือมานิดนึง ขา ขา แล้วก็มีขาอีกข้างนิดนึง อ่า ต่อมา ดอกไม้ก่อน ดอกไม้ก่อน เป็นอะไรเนี่ย วาดวาดอยู่ก็ท้องร้องนะครับ ออดแอด ออดแอด อยู่นั่นแหละ หิวคุกกี้หรือเปล่า ต่อมาก็ตัดเส้นตานะครับ เส้นรอบนอกจะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ข้างในนะครับ นี่ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ฟึบ ฟึบ ป๊าบ ป๊าบ แล้วก็ ฟึบ ฟึบ หนวดใหญ่ไปนะเนี่ย เหมือนหยดน้ำเลย แล้วก็ปากนะครับ นี่ แล้วก็เป็นการตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยสำหรับคุกกี้เก้าหางนะครับ ต่อมาต่อมาเราก็จะลบเส้นดินสอออกนะครับ อาจจะสั่นนิดนึงเนาะ ไม่รู้ว่าจอจะสั่นไหมนะครับ เพราะว่าเวลาลบมันถูๆแบบนี้โต๊ะอาจจะสั่น ปึ๊บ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 อ่ะเรียบร้อย คุกกี้เก้าหาง ทีนี้ใครอยากได้รูปอะไรนะครับ เป็นคุกกี้อะไรหรือว่าเป็นรูปอย่างอื่น ถ้าเป็นการ์ตูนอะไรพวกนี้ก็แนะนำชื่อเรื่องด้วยนะครับ บางทีบอกมาแต่ชื่อก็ไม่รู้จักเนาะ ก็บอกชื่อเรื่องมาด้วย ถ้าวาดได้ก็จะเอามาวาดให้ดูนะครับ ส่วนอันไหนที่มันดูแบบยากเกินไปใช้เวลาเยอะอาจจะข้ามๆไปบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ